เครื่องตัดของช้างเขาใช้ดีครับ มาตรฐานเขาก็รับ รับรองดีรับผิดชอบดีครับ ก็เท่ากับคนเป็นสิบสิบคนนะครับ ต้องใช้คนสิบกว่าคนถึงจะถึงจะเท่าเครื่องตัวหนึ่ง ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกิตติพัฒน์พัชระชวัฒน์ครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีตำบลจระเข้สัมพันธ์ อำเภออู่ทอง ตอนนี้ผมทำไร่อ้อยมา สามสิบ ปีแล้วครับ ทุกวันนี้ผมปลูกอ้อยอยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อยไร่ครับ ปีล่าสุดก็ เฉลี่ยก็ไร่ละ สิบห้า ตันครับ เพราะเป็นอ้อยน้ำสูบครับ เป็นอ้อยน้ำสูบน้ำหยด ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การตัด คนงานตัดอะไรต่างๆนะครับ ปัญหาเรื่องแรงงานบ้างอะไรบ้างเงี้ย ค่าตัดเนี่ยค่าแรงงานเนี่ยมันขึ้นทุกปี ครับขึ้นแล้วลงไม่ได้ แต่ว่าพืชไร่ของเราเนี่ย ราคามันไม่ขึ้นครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ย ปีหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายค่าแรงเป็นเป็นเป็นล้านสองล้านครับ ค่าแรงงานที่ค่าตัดอ้อยค่า ต่างๆเนี่ยอ้อยสดเลยถ้าเราเราจ้างคนงานตัดปีเนี้ย คนที่เขาไม่มีคนงานกันเขา เขาขึ้นเป็นวาละสามบาท วาละสามบาทไร่หนึ่งหกร้อยวาเนี่ยเท่ากับพันแปดร้อยบาทต่อหนึ่งไร่อ้อยสดเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้เครื่องตัดเนี่ยเครื่องตัดเนี่ยประหยัด จะประหยัดไปไร่ละพันห้าร้อยบาท เพราะว่าเราจ้างคนขับวันละหกร้อยค่าน้ำมันก็ไม่เกินหนึ่งพันบาท แต่วันนึงตัดได้ประมาณสี่ห้าเที่ยว ก็เท่ากับคนเป็นสิบสิบคนนะครับ ต้องใช้คนสิบกว่าคนถึงจะถึงจะเท่าเครื่องตัวหนึ่ง เครื่องตัดของช้างเขาใช้ดีครับ มาตรฐานเขาก็รับ รับรองดีรับผิดชอบดีครับ ตอนแรกก็รู้จักมาตั้งแต่ที่เขายัง เริ่มเริ่ม เริ่มทำใหม่ๆเริ่มเริ่มเริ่มทำตั้งแต่ไอ้รถคีบอะไรอย่างเงี้ยรู้จักมาหลายปีครับ รู้จักมานาน ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นบริษัทช้างอยู่เลย แล้วรถคีบผมก็ทำที่นั่นนะสองคันที่ทำมาใช้นะ ก็ก็ใช้ดีทำที่อู่ช้างเนี่ยมันก็ประหยัด กว่าทำที่อื่นเยอะนะ ใช่รถคีบอ่ะ ก็ถูกกว่าที่อื่นราคาน่าจะผิดกัน ต้องมีสองสามแสน มันจะต่างกันอย่างเงี้ย คิดแล้วมันก็คุ้มครับ ตอนไปซื้อเครื่องก็เข้าไปดูก่อนก็เข้าไปดูปุ๊บก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเลย แลดูมันมาตรฐานดีครับน่าใช้ เขาก็รับรับประกันหน้าอ้อยหนึ่งครับ รับประกันในพวก อุปกรณ์ในนั้นที่ว่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ย พวกกลไกอะไรมันต่างๆนะนะ การรับประกันหน้าอ้อยหนึ่งก็เข้าไปดู ก็ไอ้เครื่องจักรอะไรที่เขาผลิตทั้งหมดในนั้นแหละ ถ้าซื้อซื้อราคาสามแสนห้าเนี่ย ตัดอ้อยไปตั้งสามร้อยไร่ก็คุ้มแล้วครับ ผมเราได้อ้อยสดด้วย ไม่ต้องมาจุดไม่ต้องมาเผา เข้าไปก็พอถ้าตกลงซื้อก็เขาก็ เอามาส่งถึงที่เลย แล้วก็แล้วก็เจ้าของบริษัทเขาก็มาดูมาดูวิแล้วก็ให้ลูกน้องมาสอนวิธีการตัดว่าตัดยังไงอย่างเงี้ย เขาก็ดูแลดีครับ เครื่องตัดไอ้ชนิดที่ผมใช้มาสี่ห้าปีแล้วครับใช้มาสี่ห้าปีแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็มีปัญหาเกี่ยวอย่างเดียวคืออ้อยล้มครับก็เจอปัญหาอ้อยล้มบ้างที่ที่เอาเครื่องมาเนี่ยนะแต่ว่าตรงไหนล้มเราก็ยกข้ามไปเลย แล้วก็เอาคนเอาคนมาตัดเก็บโยนใส่กองไว้มีเวลาก็ใช้รถไถเล็กใช้เครื่องสางใบตีใบมันก็จะไม่มีใบมันก็สะอาดดีแล้วก็ เอาเลื่อยเครื่องมาตัดยอดมันทีหลังเอากองไว้ก่อนเนี่ยครับผมก็ตัดกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมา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 ถางใบทิ้งทีหลังแล้วก็เอาเอาเลื่อยเครื่องตัดยอดทิ้ง เนี่ยผมปลูกอ้อยเนี่ยต้องระวังความห่างของร่องระยะห่างเนี่ย ไม่ให้เมตรห้าสิบครับกำลังพอดี ครับเอาเอาเครื่องเข้าไปสางใบหรืออะไรหรือการใช้เครื่องตัดเนี่ยมันก็จะง่ายครับ เมตรห้าสิบเมตรหกสิบเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ถ้าร่องเล็กไม่ดีครับเพราะเครื่องมันมันจะมันเหยียบอ้อยที่ ที่ปลายมาได้ไง มันก็ทำงานไม่ไม่คล่องอ่ะไม่คล่องตัว ต้อง สักเมตรห้าสิบเมตรหกสิบเนี่ยพอดีครับเข้าได้สบายแล้วก็รถตัดก็ตัดง่ายถ้าเป็นรถตัดโรงงาน